ในคลิปนี้นะคะ JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านถูกสุดในโครงการเลยค่ะ แปลงนี้นะคะปรับราคาพิเศษค่ะทุกท่าน สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท ราคานี้รวมฟรีโอนด้วยนะคะ รีบซื้อเป็นเจ้าของกันด่วนเลยค่ะ อยู่ในหมู่บ้านปาริชาติ สามสี่ห้า ปทุมธานีนะคะ เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบเก้า ตารางวาค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ และมีพื้นที่จอดรถได้ สี่ คันเลยนะคะ หมู่บ้านปาริชาติ สามสี่ห้า บ้านเลขที่ เก้าสิบหกทับสิบเอ็ด โซน A หัวมุม ซอย สี่สิบทับหนึ่ง ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ ในบ้านมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรค่ะทุกท่าน หลังนี้นะคะมีค่าส่วนกลางเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ตัวบ้านหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน ตัวบ้านสวยพร้อมเข้าอยู่นะคะ ทำเลที่ดีเยี่ยมนะคะ และมาในด้วยราคาพิเศษค่ะ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท รวมฟรีโอนนะคะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินนะคะ อยู่ในปทุมธานีค่ะ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ทุกวันเลยนะคะ นอกจากนี้ทางด้านของผู้ขายยังพายื่นสินเชื่อให้ด้วยค่ะ เอกสารครบ โอนไว ดูแลทุกขั้นตอนนะคะ บริการดีๆแบบนี้มีที่นี่เลยค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดหมายล่วงหน้าเพื่อนัดเข้าชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรในคลิป สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะทุกท่าน บ้านเดี่ยวมือสองปทุมธานีนะคะ มีให้เลือกกันหลายแปลงด้วยกันค่ะ สนใจทำเลแบบนี้นะคะ ติดต่อทักเข้าไปคุยกันได้ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อต่างๆไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการรับชมข้อมูล ในวันนี้สวัสดีค่ะ